สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าเด้อแล้วก็เข้ามารับชมวิดีโอเด้อจ้าเอ่อวิดีโอพี่ก็สิเว้าถึงการเฮ็ดช่องเด้อจ้าเด้อสำหรับน้องใหม่แบบเปรี้ยวเด้อเปรี้ยวก็สิมาเว้าให้ฟัง อีหยังที่พบเจอมากที่สุดแม่นบ่จ้าเพื่อนๆสำหรับเปรี้ยวนะ เปรี้ยวคิดว่าแรกๆน่ะเฮายังบ่รู้ดอกว่าตัวตนของเฮาน่ะมีความสามารถอีหยังแล้วการที่เฮาไปเข้าไปเบิ่งช่องที่ว่าเขามี เพื่อนๆที่ติดตามหลายๆแล้วก็อ่ามียอดหลายๆจังซี้นะเฮาสิรู้สึกว่า เฮาเฮ็ดหยังดีหรืออิหยังคือเฮายังบ่ทันได้รู้ความ ความสามารถของตัวเองอะจ้ะตอนที่เปรี้ยวเฮ็ดใหม่ๆเลย อ่าเปรี้ยวเริ่มเอารูปออกมาคือเปรี้ยวอยากสื่ออิหยังเสร็จแล้วก็เอาออกมามาหลากหลายเด้อจ้ะเด้อพอถึงเดือนพฤศจิกาเปรี้ยวก็เลยมาเน้นเฮ็ดเกี่ยวกับอาชีพของเจ้าของเปรี้ยวเฮ็ดหลายอย่างจ้ะแล้วเปรี้ยวก็มาเน้นเบิ่งว่า ใน playlist ของเปรี้ยวเนี่ย อันใดที่คนให้ความสนใจมากเปรี้ยวก็สิเน้นเฮ็ดกับอันนั้นเด้อจ้ะเด้อ แล้วเป็นหยังจั่งบ่เน้นไปตัดต่อหรือว่าเฮ็ดอิหยังให้มันสวยงาม คือ อาจารย์บอกบ่ซั้นก็เข้าไปเบิ่งช่องของอาจารย์เสกเด้อจ้ะเด้อ อ่า บางเที่ยเนี่ยเฮาเฮาสามารถปล่อยปล่อยอิหยังออกมาได้ปล่อยโลดจ้ะบ่ต้องไปเน้นความ perfect แรกๆแล้วจ้ะความ perfect บ่มีดอกแค่เฮารู้จักปล่อยแล้วก็รูปภาพหน้าปกสำคัญจ้ะคนสิอยากว่าเข้ามาเบิ่งรูปภาพหน้าปกอะเป็นจั่งใดเข้าไปเบิ่งวิดีโอที่เปรี้ยวเฮ็ดไว้วิธีตั้งรูปภาพหน้าปกมีอยู่ด้วยเด้อจ้ะใน playlist ของเปรี้ยวเข้าไปเบิ่งหรือถ้าผู้ใดที่ อยากรู้ว่าการเข้าไปหาในช่องน่ะเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเปรี้ยวสิเข้าไปเบิ่งให้เด้อจ้ะเด้อเปรี้ยวสิแนะนำหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอั่นลางคนน่ะเข้าหาช่องบ่เป็น เนี่ยจ้ะ สมมุติเราเข้ามาในช่องแม่นบ่เพื่อนๆนี่เราเข้ามา เข้ามาหาในช่องชื่อเปรี้ยวจั่งซี้ ให้เราเข้าไปเบิ่งอันเพื่อนๆบางคนที่เบิ่งทันได้เป็นเด้อจ้ะพอเข้ามาในช่องของเปรี้ยวเห็นบ่จ้ะเพื่อนๆมันสิมีบอกเนี่ย มันสิมีบอกว่าอันวิดีโอนี่เราก็เข้ามาที่ในวิดีโอ เพื่อนๆเข้าไปหาในวิดีโอจ้ะนี่เราสิรู้เลยว่าแต่ละคลิปเขาเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง หรือบ่ซั้นก็ให้เพื่อนๆเข้าไปหาใน playlist น่ะค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่มี อันที่สามจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆมันสิมีบอกหมดเลยว่าเราน่ะเขาเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังแหน่ให้เรามาหาเบิ่งเลือกเอาจ้ะว่าเรามักเบิ่งช่องใดเนี่ยสำคัญมากเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆการจัดระเบียบในช่องเราว่าเราเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังแล้วรูปภาพหน้าปกจั่งซี้จ้ะ ว่าเป็นจั่งใดเราเข้าไปเบิ่งจั่งซี้คือจั่งคลิปสั้นเป็นจั่งใด แล้วก็ <coughs> เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าบางครั้งคนเราเราบ่รู้เนาะว่าเราเบิ่งคลิปอิหยังแหน่มันสิมีบอกหมดเห็นบ่ นั่นล่ะให้ไปไล่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเฮ็ดคลิปอ่าพวกแบบว่า อ่ารูปภาพหน้าปกอิหยังเปรี้ยวลงไว้หมดเด้อสำหรับน้องใหม่ ที่เปรี้ยวมาแนะนำน่ะบ่แม่นหยังดอกจ้ะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ลองผิดลองถูกเปรี้ยวก็ใหม่คือกันในวงการนี้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่ามันเป็นอิหยังที่แบบว่ามันสนุกอะจ้ะเวลาเฮาเข้ามาเฮ็ดตรงนี้แล้วอะ เปรี้ยวได้เพื่อนเปรี้ยวได้เพื่อนเปรี้ยวได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ไปช่องนั้นมาได้ยินคำนี้ไปอันนี้มาได้ยินอันนี้แล้วมันก็เกิดความอยากรู้อยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากเฮ็ดอยากพัฒนาช่องของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากมาเอาใจพวกแฟนๆที่เขาติดตามว่าเขาต้องการเห็นอิหยังเขาอยากสื่ออิหยัง เพื่อนๆฮู้ฮู้บ่จ้ะว่า เอ่อเปรี้ยวเริ่มต้นจากตัวเอง เริ่มต้นจากตัวเองที่ว่าออกมาเว้าเรื่องของตัวเอง เพราะว่า เฮาไปเว้าเรื่องผู้อื่นมันก็บ่ได้มันก็สิมันก็สิเยอะเกินไป ก็เลยเริ่มมาเล่าเรื่องของตัวเอง ให้เห็นว่าก่อนที่เฮาสิมาอยู่ณจุดนี้เฮาผ่านอิหยังมาแหน่ นั่นแหละจ้ะเพื่อนๆถ้าเฮายังบ่รู้ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับอิหยัง เฮาเฮาออกมาเว้าเรื่องของเจ้าของบ่ซั้นก็ไปเว้าเรื่องอิหยังที่เฮาเห็นในมุมอิหยังที่เฮาคิดว่ามันดีมันน่ารักหรือว่าเป็นอาชีพหรือว่าเป็นอิหยังแต่เฮาต้องไปขออนุญาตเขาก่อนเด้อจ้ะถ้าเฮาสิเว้าถึงคนอื่นเด้อจ้ะเด้อมันบ่เหมาะสม แล้วพออั่น เอ่อเฮามาเฮ็ดวิดีโอหลายอย่างเข้าไปเบิ่งช่องของเปรี้ยวเด้อจ้ะเปรี้ยวสิมีหลากหลายเลย ว่าเปรี้ยวเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังแหน่นั่นล่ะจ้ะแล้วเฮาก็เข้าไปเบิ่งหลังบ้าน เข้าไปเบิ่งหลังบ้านของเฮาว่า ว่าเพื่อนๆน่ะ เขาเขานิยมอิหยังแล้วก็สิมีอีกหม้องแหล่งชุมชน เขาก็สิมาประมูลให้ในในหลังบ้านน่ะจ้ะว่า ตอนเนี้ยกำลังยอดฮิตยอดฮิตที่คนเข้าไปส่องที่สุด คือคลิปเกี่ยวกับอิหยังเฮาก็เฮ็ดเกี่ยวกับแบบนั้นจ้ะคือคนทั่วไปนะคะ เขาจะมารวบรวมว่า คลิปพวกนี้คนสนใจให้ความสนใจเรื่องพวกนี้เด้ออิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะเฮาก็ไปเน้นเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเน้นหลากหลายเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าปีหน้าเนี่ยอิหยังกฎอิหยังมันก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่า อ่าในเมื่ออ่าในเมื่อคนต่างหันมาทำอาชีพนี้อ่าออกมาเฮ็ดด้านนี้เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแม่นบ่จ้ะเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคือเปรี้ยวน่ะ เปรี้ยวซื้อของเปรี้ยวก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเปรี้ยวสิจ่ายเงินไป แฮ่งคนมาติดตามให้ความสนใจเขาคือจั่งเปรี้ยวเป็นหมอนวดแม่นบ่จ้ะตอนแรกๆเปรี้ยวเปิดร้านแม่นบ่ตอนเปรี้ยวเปิดร้านใหม่ๆนี่ลูกค้าใดเปรี้ยวก็เปรี้ยวก็เอาหมดเออเอามามา พอถึงระดับหนึ่งจ้ะเพื่อนๆอันนี้เด้อความรู้เคล็ดลับและความรู้เด้อค่ะเด้อสำหรับความคิดของเปรี้ยวนะแต่บ่รู้ว่าผู้ใดคิดจั่งใดคิดต่างได้จ้ะบ่เป็นหยังเฮาก็มาแชร์กันเด้อจ้ะเด้อสำหรับเปรี้ยวเลยในเมื่อเรา มีดีเออเรามีของดีแล้วนะเราก็ต้องเริ่มเล่นตัวใช่ไหมคะพี่ยูก็เหมือนกันค่ะเปรี้ยวคิดแบบนั้นนะคะพี่ยูก็ต้องมาเลือกละเลือกกลุ่มเราจะลงทุนกับใครเราจะ ให้ความสำคัญกับอะไรคือจังเปรี้ยวไปก็แยกอ่าเปรี้ยวจะต้องลงทุนแบบนี้เด้อแบบนี้เด้อคือจังที่เปรี้ยวเสนอออกไปนะจ๊ะว่าอาชีพของเปรี้ยวเปรี้ยวแบ่งกลุ่มของลูกค้าของเปรี้ยวไว้จังใด เพราะว่าช่องของเรานะคะเพื่อนๆ การที่เราเปิดใหม่ เฮายังบ่รู้ว่าคนดูต้องการอีหยังคนดูอาจจะไปบุคลิกของคนนี้เหมาะกับแบบถ่ายทอดเรื่องพวกนี้บุคลิกของคนนี้เหมาะกับเรื่องคำขันบุคลิกคนนี้เหมาะกับการทำอาหารลักษณะเพื่อนๆคือเปรี้ยวน่ะ เป็นคนเว้าโปงลงโปงเปง เปรี้ยวก็สิมาหัดเว้าหน้ากล้องได้เพื่อนๆฮู้บ่เปรี้ยวเว้าห้วนห้วนแล้วก็สิบ่มีเอ้อเว้าจุดปุ๊ดน่ะแหมเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวก็มาว่าโอ้เจ้าของคือเว้าอีหยังจุดปุ๊ดจังซี่เปรี้ยวก็มาค่อยๆพลิกแพลงให้มันซอฟต์ลงที่สุด จากที่ลางเทื่อมานั่งเบิ่งคลิปเจ้าของเฮ็ดหน้าบูดอุยุจังซี่แหมพี่น้องโอ๊ยเปรี้ยวก็เลยเริ่มรู้ว่า เปรี้ยวมีความถนัดเฮ็ดคลิปคือตอนเช้าเปรี้ยวสิมีพลังบวกตอนเช้าตอนแลงพี่น้องเมื่อยแล้วก็หนหวย <laughs> นั่นแหละเปรี้ยวก็เลยพยายามเฮ็ดคลิปตอนเช้าสะสมไว้หลายๆแล้วก็มาปล่อยมาปล่อยจังซี่น่ะจ้ะ แล้วบางครั้งอะเปรี้ยวนึกอิหยังได้ในช่วงนั้นหรืออารมณ์ของเปรี้ยวพาไปที่สิเฮ็ดอิหยังที่ present หรือว่าเปิดเผยอิหยังเปรี้ยวก็สิออกมาเฮ็ด เพื่อสิให้ความหลากหลายเพื่อนๆมามาเห็นเออมักอันนี้ถ้าเปรี้ยวเฮ็ดอันเดิมๆเดิมๆตลอดเวลาเพื่อนๆก็สิแบบว่าโอ๊ยอิหยังมันเว้าเกี่ยวกับอิหยังแหน่เพราะว่าเปรี้ยวเฮ็ดมันหลายอย่างเนาะทั้งสิเป็นสุขภาพเจ้าของพวกโรคป่วยไทรอยด์ทั้งสิเป็นเด็กใหม่เกี่ยวกับการเรียนรู้แล้วก็สายอาชีพเจ้าของแล้วก็เทคนิคเคล็ดลับต่างๆแล้วก็เว้าเรื่องผู้ป่วยเปรี้ยวเฮ็ดอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างแม่นบ่ล่ะในคลิปของเปรี้ยวเพื่อนๆไปหาเลือกเบิ่งเด้อจ้ะนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเปรี้ยวอยากรู้ว่าเปรี้ยวถนัดอิหยัง เพื่อนๆเฮาบ่รู้ดอกว่าเฮาถนัดอิหยังในเมื่อเฮาเปิดเผยออกไปนั่น นั่นล่ะค่ะคือผู้บริโภคของช่องของเฮาเขาต้องการอิหยังเขาอยากเห็นตัวตนของเฮาในด้านใดนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆลองเฮ็ดไปโลดมันบ่ผิดบ่แปลกดอกเราอย่าคิดว่า เมื่อก่อนน่ะเปรี้ยวห่วงห่วงภาพลักษณ์เพราะว่าตามันบ่สวยแม่นบ่จ้ะเพื่อนๆตามันก็เข นั่นล่ะจ้ะแล้วบางเทื่อก็โทรม บางเทื่อ อ้าวเว้าง่ายๆเปรี้ยวก็มัวแต่ไปตัดแต่งตัดแต่งคือเปรี้ยวบ่มีเวลาเพื่อนๆอย่างที่เปรี้ยวอธิบายไปคลิปก่อนๆเก่าๆเด้อจ้ะเด้อเปรี้ยวบ่มีเวลาอีหลีบ่แม่นว่าเว้าเวอร์ ก่อนสิไปเฮ็ดงานเปรี้ยวก็ต้องเตรียมความพร้อมร้านเปรี้ยวมันเกี่ยวกับซักผ้าทำความสะอาดเพื่อนๆลูกค้าเปรี้ยวคนนึงใส่ผ้าอยู่ประมาณห้าผืนอะอย่างประมาณห้าผืนหกผืนเปรี้ยวก็ต้องมาซักซักซักทุกมื้อแล้วก็ต้องทำความสะอาดแล้วเปรี้ยวก็ต้องรีดเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ต้องรีดให้สวยงามแบบเนี้ยจ้ะเนี่ยจ้ะต้องรีดให้สวยงามเป็นสั้นเป็นสั้น ก็เสีย อันนี้แค่ผ้าปูเตียงได้จ้ะแล้วก็ผ้าปูโตปูโตคุ้มโตลูกค้าอีกก็เป็นแบบนี้จ้ะเปรี้ยวก็ต้องรีดให้สวยงามแล้วก็เป็นผ้าขนหนู ที่ใส่รองหัวแล้วก็ถ้าใส่กับหัวกับหน้าก็อีกผืนนึงใส่กับเท้าก็อีกผืนนึงจังซี่ล่ะจ้ะมันก็สิมีเรื่องเล็กๆน้อยๆระเบียบปกติ เปรี้ยวเนี่ยตื่นมาตีสี่ตีห้ามันก็เลยเคยชินตีสี่ตีห้าเนี่ยเปรี้ยวต้องให้เวลาเจ้าของละ บางมื้อถ้าเปรี้ยวเฮ็ดงานเมียหลายจังซี่นะเปรี้ยวเฮ็ดงานหลายเปรี้ยวก็ตื่นสวยแหน่ห้าโมงตีห้าหรือว่าหกโมงเช้าจังซี่นะจ้ะเนาะ เปรี้ยวก็สิมานั่งกินกาแฟก็สิมา อ่าเพิ่มพลังบวกให้เจ้าของอันดับแรกเลยที่เปรี้ยวเฮ็ดไปโทรหาแม่โทรหาเฒ่าแม่ไปคุยกับแม่เป็นจั่งใดในแต่ละมื้อถ้าบ่ว่างอีหลีบ่สะดวกอีหลีเปรี้ยวก็สิโทรวันหยุดแต่อย่างต่ำเลยเปรี้ยวสิโทรหาแม่เปรี้ยว สองถึงสามครั้งถ้าเปรี้ยวบ่สะดวกนะแต่ถ้าช่วงใดเปรี้ยวสะดวกไปโทรทุกมื้อเลยแฮ่งเป็นวันหยุดนี่เช้ากลางวันแลง คือเราต้องบริหารเวลาน่ะจ้ะเปรี้ยวต้องบริหารเวลาให้ความสำคัญกับบุพการีก่อนอันดับแรกอันดับที่สองก็มาให้ตัวเองนะคะเพราะถ้าเราไม่สามารถให้ กำลังใจตัวเองสุขภาพเราไม่ดีเราก็ไม่สามารถให้ ให้พลังบวกกับใครได้นะคะอันดับที่สามเราก็ต้องดูแลสามีเราด้วยคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องดูแลฝั่งแม่สามีแล้วก็เพื่อนๆคนใกล้ชิดคนในครอบครัวของเราเขาต้องเฮ็ดทั้งหน้าที่คนโดยเฉพาะคนมีลูกด้วยจ้ะเขาก็ต้องให้ให้หน้าที่คุณแม่กับคุณลูกคือกัน คือเขาคนอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆมันมันคล้ายๆกับว่าเขาต้องมาหาบริหารเวลา ให้คนในครอบครัวเราต้องให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวก่อน แล้วเวลาของพวกเขามีขีดจำกัดค่ะเพราะว่า อีหยังว่าติเดี๋ยวเปียวสิมาเล่าให้ฟังจ้ะในวิดีโอต่อไปแต่วิดีโอนี้เปียวสิบอกเกี่ยวกับน้องใหม่เด้อจ้ะเด้อวิดีโอที่คุณเฮ็ดคุณคิดว่าวิดีโอของคุณอาจจะไม่สวยงามบ่แม่นจ้ะปล่อยออกมาโลดเฮาสิได้เห็นบางครั้งคนอื่นเขาจอบถ้าเบิ่งเฮาอย่าถ่าอย่ารอรอเวลาแฮ่งคนมาเป็นเปิดช่องใหม่เด้อจ้ะเพื่อนๆเปียวแนะนำนิดนึง เฮ็ดไปโลด สองสาม นาทีน่ะเฮ็ดไปโลด แล้วก็วิดีโอคลิปสั้นน่ะสี่สิบห้าวิหรือสี่สิบแปด ห้าสิบอย่าให้มันถึงนาทีเฮ็ดแนวตั้งแล้วก็ปล่อยออกมาคนเขาสิได้เห็นบางเที่ยนั่นน่ะแต่กี้เปียวบ่รู้เปียวว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเปียวรอความ perfect มันบ่มีความ perfect ดอกเพื่อนๆลางเที่ยอันที่คุณเห็นว่าคุณบ่เฮ็ดบ่ดีน่ะเพื่อนๆเขามัก คือจังคุณกระต่ายเด้อจ้ะเด้อเปียวบอกเลยเป็นคนที่มีไอเดียดีมากเป็นคนที่เฮ็ดอีหยังตั้งใจถ้าบ่ perfect สิบ่ปล่อยออกเปียวชอบมากเลยเปียวเข้าไปไล่เบิ่งทุกวิดีโอ บ่ต้องไปอันนี้จ้ะค่ะบ่ต้องใช้กล้องธรรมดามือถือได้ถ่าย ว่าอั่น ลูกๆเฮ็ดอีหยังพากย์เสียงไปนำก็ได้ถ้าอยากอายเสียงเจ้าของ ก็เฮ็ดดัดเสียงผู้อื่นลงไปก็ว่าเอ๊ะเสียงน้อยเสียงใหญ่ก็ว่าไปพากย์ก็บอกกับลูกทำอะไรจ๊ะคุณลูกจังซั่นจังซี้ เฮ็ดออกมาสี่สิบห้านาทีหรือสี่สิบเก้านาทีก็ได้ อย่าให้คนถ่าโดนเขาสิคิดฮอดเปรี้ยวน่ะคิดฮอดเปรี้ยวไปส่องมาเปรี้ยวบ่ได้เฝ้าแทนผู้อื่นเปรี้ยวบอกแทนเจ้าของเปรี้ยวอยากเห็นเฮ็ดมาโลดจ้ะเปรี้ยวน่ะมักแฮ่งคนที่เริ่มเฮ็ดอิหยังใหม่ๆเปรี้ยวคิดถึงเจ้าของเปรี้ยวอยากเห็นอยากเห็นการเจริญเติบโตของเพื่อนๆเหมือนตัวของเราเอง คนที่มาเริ่มเฮ็ดช่องใหม่ๆเด้อจ้ะ มันเหงาแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าบ่มีผู้ใดมาคอมเมนต์ให้ฉันเลยต้องมาเบิ่งยอดวิวผู้ใดสิเบิ่งของฉันแน่ บ่ต้องไปห่วงเดี๋ยวเปียวสิเข้าไปส่องให้ผู้ใดเปิดใหม่น่ะเปิดใหม่ๆน่ะนะมาเขียนไว้ข้างล่างโลดเปียวมีเวลาน่ะเปียวสิแล่นเข้าไปส่องให้จ้ะถ้าเปียวน่ะบ่ได้มีเวลาไปในกระทันหันเพราะเปียวสิให้มันความชัวร์แน่นอน เปียวบ่อยากแบบว่าเข้าไปไวเพื่อนๆรู้บ่ว่าแฮ่งคนติดตามหน่อยเขาสิควบคุมคนติดตามหน่อยก่อนเพราะว่าคือคนติดตามหลายแล้วนะเขาคือเขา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 บ่ค่อยไปให้ความสนใจเขาบ่ให้ไปโฟกัสดอกคนที่เปิดใหม่เปียวสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะเปรี้ยวสิเสียยอด สิเสียยอดของคนติดตามเนี่ยมากที่สุดคือวันหยุดเพราะอิหยังฮู้บ่จ้ะ ผู้ใดก็ตามที่เขามาติดตามเปรี้ยวใหม่ๆหรือเปรี้ยวเขาไปทักเขาฟ้าวกลับมาหาเปรี้ยว แล้วถ้าเปรี้ยวเฮ็ดอิหยังผิดกฎหรือว่า เปรี้ยวลองเองนะเปรี้ยวทดสอบด้วยตัวของเปรี้ยวเอง ถ้าเปรี้ยวไปเบิ่งผู้ใดเนี่ยบ่จบคลิปบ่จบคลิปเลยจ้ะ สามนาทีเท่านั้นนะ เขาสิไป คอมคอมนะคะเขาสิไปเฮ็ด เขาสิไปเฮ็ดมีผลเกี่ยวกับยอดผู้ติดตามของเขาเขาสิเฮ็ดลงเลยถ้าเขาเฮ็ดผิดกฎหรือว่าเขาเฮ็ดอีหยังที่บ่ดี บางคนว่าเป็นหยังคนอื่นคือเว้าได้เป็นหยังของเปรี้ยวคือมีปัญหา เปรี้ยวเป็นน้องใหม่ค่ะ การที่เราจะเข้ามาในน้องใหม่ น้องใหม่จะยิ่งยิ่งยากมากขึ้นกว่าเดิม ยากมากขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร เขาจะคัดคนค่ะ เขาจะคัด ผู้ใดที่มีความอดทน ผู้ใดที่มีประสิทธิภาพ นั่นล่ะค่ะจังสิได้เข้ามาถึงจุดระดับหนึ่ง ถามว่ายากบ่ยาก อย่าฟ้าวท้อ นั่นคือการทดสอบความสำเร็จของคุณค่ะ พยายามทุกมื้อนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวไม่สนใจยอดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เปรี้ยวเริ่มสนุกกับการทำแล้วเปรี้ยวก็ เปรี้ยวไม่ได้เก่งเด้อจ้ะ การที่เปรี้ยวเล่าให้ฟังเพราะว่า เปรี้ยวเนี่ยสามีเฮ็ดงานด้านไอทีโดยตรง สามีไม่สนใจเลย มันได้เกิดความท้าทายมึงสิเอาชนะให้เบิ่ง บ่ให้มีสามีดุนหนุนหลังนี่สิทะเบิ่งว่าฉันสิเฮ็ดได้ขนาดใด เพื่อนๆเปรี้ยวเป็นคนบ่มีความรู้ดอกเปรี้ยวก็ลองผิดลองถูก อันเว้าก็เว้าซะอาชีพนวดน่ะก็ใส่แต่แฮง กับคำเว้า อัน โทรศัพท์สามีซื้อให้ใหม่ เพื่อนๆลางเที่ยปุ่มกดก็จักอีหยัง เพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมีการเรียนรู้ซื้อใหม่น่ะก็บ่แม่นว่าเขาออกเงินให้ดอกเด้อจ้ะออกเองจ้ะเพราะว่าเป็นคนชอบทำอะไรจ่ายเองไม่ต้องมายุ่งกับของของฉัน แค่ฉันขอร้องให้ทำอะไรให้ฉันทำให้ฉันก็พอกดปุ่มสั่งให้ฉันพอแล้วก็ไปตรวจสอบว่า ระบบไหนดีสำหรับฉัน เปรี้ยวเป็นคนมักถ่ายรูปเปรี้ยวเป็นคนมัก เอ่อมักอ่ามักมักประสิทธิภาพของกล้องแล้วก็แสงสี แล้วเปรี้ยวบ่ชอบจ่ายเงินแพงบ่แม่นว่าเปรี้ยวขี้เหนียวหรืองก เปรี้ยวบ่อยากหาเงินใช้ไปตลอดชีวิตเปรี้ยวเปรี้ยวอยากเกษียณอายุภายในเวลาสิบปี นี่คือเป้าหมายของเปรี้ยว แล้วภายในสามปีเปรี้ยววางแผนไว้เปรี้ยวสิเฮ็ดงานน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การบริหารเงินของเปรี้ยว อาจจะต้อง จะต้องพอเพียงพอใช้ในช่วงเวลาสามปีที่เปรี้ยวทำงานน้อยลงเพราะเปรี้ยว อยากดูแลสุขภาพตัวเองเปรี้ยวไม่ได้อยากหาเงินเช้าค่ำแล้วก็ต้องมาบำบัดตัวเองเพราะเปรี้ยวทำมาตั้งแต่เปรี้ยวอายุสิบสองขวบจนตอนนี้เปรี้ยวสามสิบ สามสิบเก้าแล้วเปรี้ยวบอกว่าฉันอายุสี่สิบเนี่ยฉันขอทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามีเปรี้ยวบอกโอเค เปรี้ยววางแผนการใช้ชีวิตเพราะเปรี้ยวเคยใช้ชีวิตเหลวแหลกเปรี้ยวเคยใช้ชีวิตแบบ ใช้เงินเหมือนกระดาษค่ะที่เปรี้ยวเคยพูดในคลิปก่อนๆเข้าไปส่องได้เปรี้ยวกับสามีเป็นคน รักความสบาย เข้าร้านไหนสั่งกินจบไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวไม่ต้องมาอะไร อยากกินรู้อยู่แพงไปมาแล้วไปเที่ยวเกาะมาโยกะบางปีไปเที่ยวสองครั้งกับสามีคือเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยว นั่นแหละจ้ะพอพอเปรี้ยวมาใช้ชีวิตอยู่นำกัน แล้วพอเปรี้ยวก็เลยมาวางแผนการใช้ชีวิตใหม่เปรี้ยวถึงอยากมา อธิบายว่า เปรี้ยวผ่านจุดตรงนั้นมาได้จั่งใดแล้วเปรี้ยวขึ้นมามีจุดตรงนี้เปรี้ยวเปรี้ยวสามารถเอาความผิดพลาดของตัวเองในในในอดีตมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆที่มีความสนใจ อ่าไลฟ์สไตล์แบบที่เปรี้ยวเป็น ถ้าเพื่อนคนใดชอบก็เบิ่งถ้าเพื่อนคนใดบ่ชอบก็ไปเบิ่งอย่างอื่นน่ะจ้ะเปรี้ยวเฮ็ดหลายอย่างเด้อจ้ะเด้อคือในช่วงนี้มันเฮ็ดหยังบ่ได้เหมือนกับที่เปรี้ยวอันอธิบายไปคลิปก่อนๆเปรี้ยวก็เลยมาเว้าเรื่องของตัวเองเว้าพื้นตัวเองแล้วเว้าพื้นสามีแล้วก็เพื่อนที่ใกล้ชิดจ้ะ นั่นล่ะเว้าพื้นหลายผู้ใดหลายหลายบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิผิดกฎหมาย <laughs> อ้อก็เว้าจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเปรี้ยวก็สิมาเว้าเพื่อนเปรี้ยวอีกคนนึงเว้าพื้นเพื่อนเปรี้ยวคุณจุฑาทิพย์ค่ะ คุณจุฑาทิพย์สะใภ้อิตาลีบายทิพย์นั่นน่ะจ้ะนั่นล่ะหมู่เปรี้ยวตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอายุสิบห้ามานำกัน สนิทกันมาได้ประมาณยี่สิบสี่ปีแล้วจ้ะ ก็สิมาเว้าพื้นนางเพราะว่าเว้าพื้นผู้อื่นบ่ได้เดี๋ยวเขาสิด่าเอาโอเคเด้อค่ะเพื่อนๆวิดีโอมันยาวแล้วเว้าหลายแล้วเดี๋ยวสิเว้าเรื่องอื่นอีกโอเคเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าบาย